พอแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ Tong Wiang กินง่ายๆนะครับ มื้อนี้เราก็มากิน
ส้มตำมะละกอ
ส้ม ส้มตำมะละกอเนาะ
<laughs> มะละกอตำ
มา เราไม่เคยกินส้มตำแบบนี้มันนานแล้วนะ นะทุกคนนะ วันนี้ผมก็ตำเองนะ
อืม
นี่
ที่เขาใช้ใช้แบบเนี้ยเธอ จิ้มแบบเนี้ย
ชิมก่อนดิ ชิมก่อนดิ มาครับ กิน กินเหมือนคนเหนือนะ ใช้ช้อน ใช้ส้อม อืม
ไม่ค่อยเค็มไหมป่ะ
เอานะ
อืม
ผักเหรอ
อืม
อืม ผักอร่อย อืม
เอาว่าจะใช้ช้อนแต่ว่าขอใช้มือ
อืม ส่วนฉันที่ว่าจะใช้ มือแต่กลับใช้ช้อน ชิมน้ำฮะ อืม อร่อยมากเลย
อืม
ไม่เผ็ด รสมันไม่จัดนะ อืม อร่อยนะ
เธอใส่ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสดด้วยเหรอ
อือหือ
โอ้ กี่เม็ดเนี่ย ขอกินนะ
อืม นี่ลองกินเหมือนเวียงสิ เป็นยังไงอ๋อ นี่เหรอ
อืม
<laughs> ไม่ work อืม
อร่อยนะกินแบบเนี้ย
อืม
เพราะว่าได้กินผักด้วย แบบนี้เลยนะ
อือหือ อือหือ อร่อย เว้ย ทำไมวันนี้เวียงชอบเว้ย
อืม
วันนี้เวียงชอบส้มตำเว้ย โอ้เผ็ด อาการเผ็ดเริ่มมาแล้วฮะ อืม
ชอบกินเผ็ดนะแต่ว่ากินแล้วเดี๋ยวปวดท้อง
อ่าเผ็ดมาก
เธอกินน้ำ
อืม ยังกินไม่ค่อยเป็นนะ <laughs> นี่ครับ ว้าว อืม อันนี้เริ่มขมแล้วป่ะเวียง
อืม
เนี่ยเริ่มขมแล้วอ่ะ อืม กินให้หมดครับแซ่บ แซ่บมาก นี่เราตำแบบง่ายๆเนาะ
อืม
อันนี้เราก็ตำแบบง่ายๆนะ
อืม
ไม่มีปูปลาร้า โชะ อืม <laughs> อะไร มันแซ่บแซ่บอ่ะทำให้เธอกิน
ทั้งใบเลยเหรอ
ใช่แล้ว
มันขอถั่ว ไม่เอาพริก
รสชาติพี่ทีไม่ใส่กูมาจ้าหน่อย
กูฉันนอน จ้า
<laughs>
เอาถั่วเนี่ย ถั่วถั่วลิสงอ่ะ หวานจัว
โอ้โห ว้าว สุดยอดครับ ดูสิดูสิดูสิอืมโอ้โห น้ำเยิ้ม น้ำเยิ้มกลับในถ้วย แซ่บแซ่บอืมอืมอ่ะ
หมดแล้วมั้งโอเค
หมดละ For you.
ไม่กินแล้วไม่เอาแล้วเผ็ดอืม
ไปเผ็ด อืม
น้ำตาน้ำมูกไหลเนี่ยพอแล้วเดี๋ยวปวดท้องต้อง
โอเคทุกคนลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ